ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จูดหอกลูกครึ่งไทยเซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซีแล้ว จู๊ด ศูนย์ทรัพย์-เบลล์กองหน้าอนาคตไกลลูกครึ่งไทยอังกฤษเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรเชลซีเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังอายุครบ 17 ปีตามเกณฑ์ ดาวยิงที่เพิ่งอายุครบ 17 ปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมมีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษและคุณแม่เป็นชาวไทย ถูกจับตามองอย่างมากจากผลงานอันโดดเด่นในระดับเยาวชนรุ่น U18 จนถูกเลื่อนขึ้นไปเล่นในทีมชุด U23 แถมทำประตูได้ในเกมที่เชลซีถล่มแมนยูไนเต็ด 6-1 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังเซ็นสัญญาครั้งสำคัญในชีวิตหัวหอกอนาคตไกลที่เคยเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุด U16 มาแล้วโพสต์รูปในทวิตเตอร์พร้อมข้อความว่า มีความสุขมากๆที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี ยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนักต่อไป ทั้งนี้แฟร้งค์ แลมพาร์ดกุนซือเชลซีให้โอกาสเจ้าตัวได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงเตรียมทีมก่อน FA คัพนัดล่าสุดที่สิงห์บลูเอาชนะมอร์แคม 4-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เชลซีปิดศูนย์เยาวชนหลังยอดโควิดพุ่ง เชลซีประกาศปิดศูนย์ฝึกเยาวชนของทีมเป็นเวลา1สัปดาห์หลังมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พุ่งสูง มีการยืนยันจากสโมสรเชลซีว่าได้ทำการปิดศูนย์ฝึกซ้อมของทีมเยาวชนเป็นเวลา 7 วันเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคหลังมีนักเตะและสตาฟโค้ชติดเชื้อโควิดระหว่างกลับบ้านช่วงคริสต์มาสและปีใหม่รวมทั้งหมด 20 คน อย่างไรก็ดีทีมชุดใหญ่และทีมหญิงของเชลซีไม่รับผลกระทบแต่อย่างใดเพราะแยกกันซ้อมกับทีมเด็กอยู่แล้วทำให้ยังคงซ้อมกันตามปกติเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับนัดต่อไป ทั้งนี้ทีมชุดใหญ่ของแฟร้งค์ แลมพาร์ดที่เพิ่งคืนฟอร์มเก่งใน FA ครับจะลงสนามนัดต่อไปในเกมพรีเมียร์ลีกไปเยือนฟูแล่มวันเสาร์ที่ 16 มกราคมนี้ เลื่อนการแข่งขันฟูแล่มพบเชลซี โปรแกรมบุกเยือนฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกของเราถูกเลื่อนออกไป 1 วัน เราจะทำการแข่งขันกับเจ้าสัวในคืนวันเสาร์ที่ 16 มกราคมโดยคิกออฟในเวลา 0:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เกมนั้นนี้ถูกเลื่อนออกไปเพราะฟูแล่มจะลงแข่งขันกับท็อตแนมในวันพุธที่ 13 มกราคมซึ่งถือเป็นโปรแกรมที่ถูกเลื่อนออกไปก่อนหน้านี้เพราะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่คราเวนคอตเทจ แถลงการเต็มจากพรีเมียร์ลีก การแข่งขันระหว่างแอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งมีคิวเตะที่วิลล่าพาร์คในวันพุธที่ 13 มกราคมถูกจัดตารางใหม่จากการตัดสินใจของบอร์ดบริหารพรีเมียร์ลีก จากคำร้องของแอสตันวิลล่าเพื่อให้เลื่อนการแข่งขัน เนื่องจากมีนักเตะและสตาฟหลายรายที่มีผลทดสอบเชื้อโควิด -19 ออกมาเป็นบวกหรือต้องถูกกักตัวโดยสโมสรพรีเมียร์ลีกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจัดตารางแข่งขันใหม่ กับสุขภาพของนักเตะและสตาฟที่เราคำนึงถึงเป็นหลัก ลีกจะร่วมมือกับแอสตันวิลล่าในเรื่องมาตรการ เพื่อทำให้แน่ใจว่าการแข่งขันฤดูกาลนี้จะกลับมาดำเนินการอย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พรีเมียร์ลีกหวังว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะหายจากอาการอย่างสมบูรณ์โดยเร็วที่สุด ซึ่งเราจะจัดการแข่งขันเกมระหว่างแอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อเป็นไปได้ จากผลลัพธ์ของการเลื่อนการแข่งขันนัดนี้สเปอร์จะเล่นในบ้านพบกับฟูแล่มคืนวันพุธที่ 13 มกราคม คิกออฟเวลา 3:15 น.โปรแกรมก่อนหน้านี้ถูกเลื่อนมาจากวันที่ 30 ธันวาคม กับการที่ฟูแล่มจะต้องลงแข่งขันในวันพุธที่ 13 มกราคม โปรแกรมในบ้านนัดพบเชลซีของพวกเขาจะถูกเลื่อนจากวันศุกร์ที่ 15 มกราคม ออกไปเป็นวันเสาร์ที่ 16 มกราคม เวลา 0:30 น.เกมเยือนแอสตันวิลล่าของเอเวอร์ตันจะถูกเลื่อนจากวันเสาร์ที่ 16 มกราคม เวลา 0:30 น.ออกไปเป็นวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม เวลา 19 น.พรีเมียร์ลีกกำลังทำการหารือกับแต่ละสโมสรเพื่อเพิ่มมาตรการเรื่องโควิด -19 นอกเหนือจากการตรวจสอบหาเชื้อสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มาตรการซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งขององค์ประกอบ ตามคำแนะนำปัจจุบันจะมีผลทันทีในสัปดาห์นี้ ส่องมุมสื่อ สิงห์เล็งคว้ากองหลังไลป์ซิก กิลมอร์บริจาคเสื้อช่วยเรี่ยรายเงินผ่าตัด บากาโยโก้ซัดประตูแรกกับนาโปลี สิงห์เล็งคว้าเซนเตอร์แบ็กไลป์ซิก เชลซีเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของดาโยต์ อูปาเมกาโน่ปราการหลังชาวฝรั่งเศสในซัมเมอร์นี้ ตามการเปิดเผยโดยเดลี่เมล อาร์บีไลป์ซิกต้องการรั้งตัวดาวเตะวัย 22 ปีในช่วงไม่กี่เดือนหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามในฤดูร้อนน่าจะเป็นช่วงที่นักเตะสามารถย้ายทีม อูปาเมกาโน่เป็นที่ต้องการตัวของสโมสรทั่วยุโรปอาทิเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจเช่นกัน แฟร้งค์ แลมพาร์ดมีคู่เซนเตอร์ที่แข็งแกร่งจากการประสานงานของคริสซูมาและเทียโกซินวาที่ย้ายมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ โดยอูปาเมกาโน่ถูกมองไว้เป็นตัวเลือกระยะยาว กองหลังอายุ 22 ปีต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลป์ซิกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ค่าฉีกสัญญาของเขามีราคา 40 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นเม็ดเงินที่น้อยนิดหากพิจารณาจากความสามารถที่กำลังเฉิดฉายของเขาในเวทียุโรป กิลมอร์บริจาคเสื้อช่วยระดมทุน บิลลี่ กิลมอร์กองกลางเชลซีได้บริจาคเสื้อที่เขาเคยสวมใส่ในการแข่งขัน เพื่อช่วยเรียรายเงินเป็นค่าผ่าตัดให้กับเด็กชายชาวสกอตติช แคมมี่ กิลมอร์เด็กชายอายุ 5 ขวบลืมตาดูโลกก่อนกำหนด 3 วัน และประสบปัญหาภาวะสมองพิการ บิดาของเด็กชายรายนี้ติดต่อหากองกลางของเราผ่านทวิตเตอร์ในความพยายามเพิ่มการหยั่งรู้ถึงสถานการณ์ลูกชายของเขา ซึ่งเจ้าหนูบิลลี่ได้ตอบสนอง โดยการส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นไปให้ การตอบสนองถือว่าสุดยอดมาก ผมติดต่อไปหานักเตะบางคน และบิลลี่ตอบกลับมา บอกผมว่าเขาต้องการมีส่วนร่วม จิมเผยกับ Daily Record เขาได้ทำการรีทวีตและมีแฟนบอลเชลซีแห่เข้ามาเพราะว่าอยากเป็นเจ้าของเสื้อของเขา ครอบครัวแคมมี่หวังว่าพวกเขาจะสามารถเรียรายเงิน 100,000 ปอนด์ให้กับลูกชาย เพื่อเขารับการผ่าตัดและการรักษาที่อเมริกา ซึ่งจะทำให้เด็กน้อยรายนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มิดฟิลด์ของเราเพิ่งลงเป็นตัวจริงในการแข่งขัน FA คัพรอบ 3 กับมอร์แคมป์และเขามีอิทธิพลต่อเกมการเล่นของทีมเอามากๆ มีเพียงแค่เซซ่า อัสปิกต้า 131 ครั้ง และอันโตนิโอ รูดิเกอร์ 116 ครั้ง ที่สัมผัสบอลมากกว่าเขาที่ 110 ครั้งในสนาม นอกจากนี้เขายังเป็นผู้เล่นอันดับ 3 ที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุด โดยผ่านบอลเข้าเท้าเพื่อน 73 จากความพยายาม 103 ครั้ง ในแดนคู่แข่ง และมีอัตราการจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ 92.2% บากาโยโกยิงประตูแรกให้นาโปลี ติเอมูเอ้ บากาโยโกทำประตูชัยช่วงท้ายเกมในการแข่งขันกับอูดิเนเซ่ซึ่งถือเป็นลูกแรกของเขากับนาโปลี มิดฟิลด์รายนี้อยู่ระหว่างการยืมตัวกับทีมดังประเทศอิตาลี โดยเขาโชว์ฟอร์มที่ดีต่อเนื่องมาทั้งฤดูกาล ประตูแรกของเขากับสโมสรเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ และเจ้าตัวมองว่าต้นสังกัดจำเป็นต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา มันเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับพวกเราในการเจอกับทีมแกร่ง เขาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตซึ่งถูกนำมาตีพิมพ์ผ่านฟุตบอลอิตาเลีย เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากและเราก็ต้องส่งสัญญาณออกไป ผมหวังว่านาโปลีจะสานต่อการคว้าชัยชนะ เราต้องเรียกความมั่นใจกลับมา ชัยชนะนั้นนี้สำคัญสำหรับทุกคนสำหรับพวกเราสำหรับโค้ชและสโมสร กองกลางเลือดน้ำหอมย้ายจากโมนาโกมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี 2007 และเป็นส่วนหนึ่งของสิงห์บลูชุดคว้าแชมป์ FA ครับในซีซั่น 2007-2008 ภายใต้การนำของอันโตนิโอ คอนเต้ ดาวเตะวัย 26 ปี เคยย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานรวมทั้งโมนาโกโดยสัญญายืมตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผลงานของเขากับนาโปลีในฤดูกาลนี้ หมายความว่าเขาดีใจที่สามารถทำประตูได้ ผมดีใจมากสำหรับประตูแรกในสีเสื้อของนาโปลี โดยเฉพาะมันทำให้พวกเราคว้า 3 คะแนนมาครอง เอเมซอนพูดถึงชัยชนะนัดสำคัญ เอเมซอน พัลมิเอรี่รู้สึกว่าชัยชนะขาดลอยเหนือมอร์แคมป์ในศึก FA ครับถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเชลซีในการกลับมาคว้าชัยอีกครั้ง หลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในพรีเมียร์ลีก พวกเราปราบคู่แข่งจากลีกรองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยชัยชนะแบบมืออาชีพ 4-0 ซึ่งทีมเยือนไม่ค่อยได้โอกาสครองบอลมากเท่าไหร่นัก อีกหนึ่งความสำคัญของแมตช์นี้ก็คือแฟร้งค์ แลมพาร์ดได้ทำการ rotation ทีมเพื่อมอบโอกาสให้กับนักเตะหลายๆคน โดยเอเมซอนคือหนึ่งในนั้น เพื่อที่จะเรียกฟอร์มและสภาพความฟิต ผมรู้สึกดีเพราะว่าผมซ้อมหนักทุกวัน ผมพร้อมเสมอ เมื่อผู้จัดการทีมต้องการส่งผมลงสนาม และผมก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แข้งทีมชาติอิตาลีกล่าว เกมเมื่อวานนี้สำคัญกับพวกเรามาก เพราะนัดก่อนหน้านี้พวกเราเป็นฝ่ายแพ้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมีเกมที่แข็งแกร่งและคว้าชัยชนะอย่างที่เราทำได้ การแข่งขันกับมอร์แคมป์ได้มอบโอกาสให้กับเอเมซอนได้เติมไปข้างหน้า และมีส่วนร่วมกับเกมรุก โดยพวกเขามีโอกาสได้ลองยิงประตูหลายครั้งจากบริเวณกรอบเขตโทษ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ลองยิงก็คือการวิ่ง overlap เข้ามาด้านใน และสร้างปัญหาต่อเกมรุกของมอร์แคมป์โดยคาลัมฮัสซันโอดอยคอยป่วนอยู่ทางริมเส้น ขณะที่แบ็กซ้ายของเรายืนยันว่าเขาไม่ผิดหวังมากนัก ที่ไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่เขาได้ชื่นชม character ของนักเตะตำแหน่งปีก ซึ่งทำให้เขามีโอกาสเติมเกมรุก พร้อมสร้างความหลากหลายให้ทีมมากขึ้น ผมลองยิงไป 3 ครั้ง มันไม่เกิดขึ้นในเกมนี้ แต่ผมดีใจกับทีมและผลการแข่งขัน เขากล่าวเสริม คาลัมฮาคิมหรือคริสเตียน พวกเขาชอบยืนอยู่ระหว่างเส้น ดังนั้นผมจึงมีพื้นที่ที่จะวิ่ง overlap ขึ้นไป อย่างเกมเมื่อคืนนี้คาลัมยืนสูง โดยผมหุบเข้าไปด้านใน ดังนั้นมันจะเป็น connection ที่ดีครับ ก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วยแหละ เราต้องพยายามป่วนให้กองหลังต้องเคลื่อนไหวไปทั่ว สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 นาโปลีตามจีบแบ็กอาร์เซนอล เดอะเทเลกราฟรายงานว่านาโปลีทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังตามจีบคีแรนเทียนี่กองหลังชาวสกอตแลนด์ของอาร์เซนอลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมปืนใหญ่อย่างไม่ลดละ โดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตให้พิจารณา หากเดอะกันเนอร์ต้องการจะขายแบ็กซ้ายรายนี้ออกจากทีม ปืนใหญ่ทบทวนอนาคตตอเรล่า เดลี่มิลเลอร์เปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังทบทวนอนาคตของลูคัสตอเรล่ากองกลางส่วนเกินชาวอุรุกวัยที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้สัญญายืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดโดยมีข่าวว่าพวกเขาเตรียมจะเรียกตัวกลับและขายขาดให้กับฟิออเรนติน่าที่สนใจจะคว้าตัวมิดฟิลด์วัย 24 ปีไปร่วมทีมอย่างถาวรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ Official โลเปเตกีเซ็นคุมเซบีย่าต่อถึงปี 2024 เซบีย่าทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปนประกาศต่อสัญญากับคูเลนโลเปเตกีกุนซือเลือดกระทิงดุวัย 54 ปีออกไปจนถึงปี 2024 เป็นที่เรียบร้อย หลังจากทำผลงานได้เข้าตาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลก่อน รวมถึงนำต้นสังกัดเบียดไล่ล่าแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ณเวลานี้ หงเบียดราชันไล่ล่าดาวรุ่งโปรตุเกส สื่อหลายสำนักเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดกำลังนำโด่งเป็นตัวเต็งในการคว้านูโน่เมนเดสแบ็กซ้าย wonderkid วัย 18 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีม โดยตามรายงานระบุว่าต้นสังกัดในโปรตุเกสยินดีจะปล่อยตัวดาวรุ่งแดนฝอยทองรายนี้ออกจากทีม หากได้ข้อเสนอราว 36 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซานโชเปิดใจข่าวพัวพันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจดอนซานโชเปิดใจถึงข่าวการย้ายทีมระหว่างเขาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเจ้าตัวไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องนั้นแต่อย่างใดและขอทุ่มสมาธิทั้งหมดให้กับต้นสังกัดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เท่านั้น หลังจากเพิ่งทำประตูได้ในเกมที่เสือเหลืองบุกเอาชนะไลป์ซิก 1-3 ในเกมบุนเดสลีกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผีแดงพร้อมเบียดปารีสคว้าตัวกลางฝรั่งเศส เดลิเมลตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะปาดหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงในการล่าลายเซ็นโรแมงฟาร์บ กองกลางห้องเครื่องชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีของแบรสทีมในลีกเอิงมาร่วมทีม หลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา สิงห์พร้อมร่วมวงล่าอูปาเมกาโน เดลิสตาร์สื่อในประเทศอังกฤษรายงานว่าเชลซีมีแผนจะเข้าร่วมวงล่าตัวดาโยต์ อูปาเมกาโนกองหลังชาวฝรั่งเศสของอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับ โดยก่อนหน้านี้แข้งวัย 22 ปี เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อน ไก่สนใจมิลิเตา เดอะซันสื่อจอมแฉแห่งเมืองผู้ดีตีข่าวว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเอแดมิลิเตากองหลังวัย 22 ปีของเรอัลมาดริดที่กลายเป็นส่วนเกินในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลหลังจากย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวสูงถึง 50 ล้านยูโร โดยสื่อดังกล่าวชี้ว่าไก่เดือยทองเตรียมจะทาบทามปราการหลังชาวบราซิลให้ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษภายในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ หอกราชันขอย้ายออกมกราคมนี้ เดลิเมลเปิดเผยว่าลูก้าโยวิชกองหน้าส่วนเกินชาวเซอร์เบียของเรอัลมาดริดมีความต้องการจะย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากเจ้าตัวยังไม่รับโอกาสลงสนามจากเซเนดินซีดานมากเท่าที่ควร โดยปัจจุบันมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจอยู่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ